อืม
เจ้ยบ่ทันใจ
อ่า
ขึ้นเชย
ขึ้นแล้วใครแล้วมันยืนยอดนั่นสิ
เออนั่งกันได้ลูกเออ
เออ มันขึ้นเองเป็นบ่ได้นะ
เออนั่งกันได้ลูก
โอนโอนมาดิโอนชา
เออ
อื
ลอยอัดอัดบ่เป็นบัดเอ้า
ม โอ้ยโอ้ยโอ้ย วัดกะยาดอก
ดีแล้วเขาก็พังอันนี้แล้วไปไล่
โตโดดไปโดดมาน่ะโอนโอนนั่งตั้งแล้วบัดนี้ นั่งตั้งแล้วแล้วบัดนี้ อึบ ตึบหาเนาะ โอ้ยจังเด้ จังคนเฒ่าเด้ จังคนเฒ่าน้อยเด้ เบิ่ง ไผมัดผมให้นะคือเขาไม่กองขี้เหงื่อแท้นี่ <laughs> ว่าเฮ้ย คือเขากองขี้เหงื่อแท้นี่อ้าวหายอีก อ่ะชูจากกัน ชูจากงาม โอ้ งัดเจ้าโอ้ยเอาไปนั่งตั้งเจ้าไปนั่งตั้งเจ้า
ตั้งตั้งตั้ง คือจาเด้อบัดนี้เด้อคือจาเด้อ
อุ้ยโอ้ยด่ากักเลยเนาะอ่ะชูจามงามมาดิชูจ้า โอ้ยจังเลยอันนี้ เต็มหน้าจอหนึงอันนี้
แม่เคยแม่เลย
คือจาลูกตั้ง
อ่ะลูกไปเด้งามแต่เด้ดิ อย่าหันงอนจะอีกอันนี้ เอาไปไปไปทุกที่แล้วไปดิเอาเอา เฮ็ดยังน่ะ มานั่งแม่ตั้งเจ้านี่ อีหยังนั่นน่ะ ฮะ มันคืออีหยัง ฮะ อึบ ยังบ่ถึกยังบ่ถึกเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน อึบอึบอึบ โอ้ยลอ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 ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> โอ้ยเชียนเชียนเชียนให้มันเข้าที่ เจนเลย
เงินเงินหมอที่เขามา
เอายัง
ที่เขายันไปเขากินห้องหมอนะ
เออ
คือกับป้าอยู่คุณบ่
บ่ที่เขาสิปะ เจน เจน มาหาเงินน่ะคือไปหาเงินอมแน่
หอยใกล้เลย
บ่
ออกมาพี่มาพี่
ว้
จะยึดจะยึดมาพี่กัน เลยปะ
หาเงินไหลบ่ทันได้บ่ หืม
ทุบประตูออกมา
โหดไปละไปละหือ อ่าที่ไปย่างมานี่ ระวังมันเอาอันนั้นคูดหน้าเจ้าละตุ ถ้ามันเอากระดาษนี่ช่าง
อย่า
อ่าห่านหาว่าแล้ว
อย่า
ห่าน
อย่าดื้อลูกหลานอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
ซ้ำบอกให้ระวังพันยังเอาเฮ็ดคูดหน้าประตูห่าห่าน่ะ เอ้ยเฮ็ดจ่าเอประตูอีกเอ้ยช่างเหลแดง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 
ย่องกันนิดเดียว
เออแดงแดงเด็ดอ่ะ
ย่องกัน
โอ้ยห่านขึ้นแล้วบัดนี้ขึ้นแล้วบัดนี้
ขึ้นน่ะไปอยู่ความไปเลยเลย
อืม
จับก่อน
ขึ้นมา
แน่จ้ะ
อ่าเราเก๊ก วัฒนั่นนะ
จ้า
เราฝ่ามือใช้ยังไง
อืม อืม บิสัง หื นั่งจับดีได้โอ้ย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  อ่า เซียนเซียน อืม นั่งให้ได้ก็บ่ดีสิได้งายหลังอยู่ดอกจักบาทมื้อนี้นะ สิได้งายหลังอยู่ดอกคุณน่ะ เลยไปมันไปเฮา มาไกลๆนึง พูดพูดตูด <laughs> ตูดไปใต้ชงขาดนะลูก
แต่ก็เกิดตลาดมาเด้
เอาอยู่มื้อนี้บ่งายหลังบ่แล้วดอกมื้อนี้นะ เออ มาน้องแน่หยอกประตูนะ
บ่เห็น ขึ้นตุ่ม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 
เห็ดแห้งเลยมันหืนถึงเธอมันกัดได้เห็นบ่ค้างแม่มันเขียวๆมันกัดได้ล่ะ มันกัดได้ มัน
ดูนอกมีชื่อเล่นดิ
มันเห็ดคือสิอ่ะประตูนอนรับแหละ แกนประตูนอนรับแหละ
ตูนชกมาเหตุผล
เออ
ขามือใส่แล้ว
ห่านแม่เว้าแล้ว บางแน่ประตูนอนรับแหละฮะ อืม
มาจ้ะ
ประตูรับแล้ว อ่านประตูนอนกลนแหละ ฮ่า ถือกว่ามือ
ที่กันว่า
เห็ดนอนกลนก็ได้ไอ้ฝ่ามือใส่แล้วเดี๋ยวนี้ ประตูรับแล้ว ว้าย โอ้ เจนตัวตีปากโลดตัวเห็ด
ปากอะไร ว่าทอดจะนี่เลย
ไม่ตู้ได้ค่ะตู้นอนรับได้ค่ะเห็ดได้ตู้นะไม่ตู้ได้ใช้ไม่ตู้นะ คนได้ไม่ตู้คนได้ไม่ตู้ลูก
ช่องมึงชื่อช่องดาว
อืม
หยุดจ้า
ใช้ไม่ตู้ได้ ไม่ตู้ได้ใช้ไม่ตู้ได้ละ ใช้คนได้ไม่ตู้นะไม่ตู้นะ ไม่ตู้นอนรับแจ็คนะ ไปประตูนอนแล้ววันนี้นั่นประตูรับปะเพิ่นเฮ้ย
ว่ามาเห็นมันคือรับตากันไปเลย
อืม
รับไปฝนก็ว่าป่ารถ
<laughs> เอ้ยนั่นนั่นนั่นเบอร์มันทางปากนะ
เดี๋ยว
มา
เห็นไหมลูกเห็นไหม
<laughs> นั่นประตูไปปะเรา
เอ้ตู้ไปแล้ว
นั่นตู้ไปปะเพิ่นเฮ้ย
ใส่ถุงยางด้วยนะยังอยู่ว่า
ตู้ไปปะเพิ่นเฮ้ยนั่น
เรามีกินยังเพื่อนนะ
แซ่บเลยเนาะ
หวาน กินลายบัวเลยหวานโคตร
อืม
ไม่ได้กินได้ทำ
อืม ถ้าอ่อนกว่านี้ก็นั่นพวก
เลยกันอีกต่อแซ่บเลย
แต่มันหวานเนาะ มันหวาน เอ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นมาเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังไงลัง
จะกินยังไงป่า ใช่เอาหน่อยใช่
สมทิพย์อืมอ้าวโอ้ย หูจักก็ทมหูจักก็ทั้งอะไรเจนี่ได้ ทางมุกด้วยได้ทางทางนอนออกมานะเอานอนออกมาให้ได้ได้ลูก เอานอนออกเอานอนออก นะ เยะเยะ ขี้เด็ดขี้เด็ดเยะ เฮ็ดได้เอี้ยนะ เฮ็ดได้เอี้ยนะ ฮะ
กินน้ำพอไปลูกไปกินน้ำพอไป
ไปแล้วบัดนี้ปวดปวดปวด หันขนาด ตามขอเดียว อย่าดึงเด้ออย่าดึงเด้อ
ไปไปไปบอกอ่า
ไม่ใช่ได้ถิ่นทั้งแท้นั่นเลยมันจิบไปเลย
ถิ่มก็ถิ่มได้แพ้ถิ่มอยู่แล้ว
ข้าจับเราอยู่กับทางหัวล่างมาบอกเดียว
ต้องเอาน้ำมันได้เสร็จออก
ปวดปวดนะ
ตุ๊ตุ๊ตุ๊ ตุ๊ตุ๊หัวหัวชักลงหาฮะ
มันบอกกินได้
มันบอกกิน มันอยากเล่นนี่เชียว
นี่หายไปสู่เด้
อืม เสียดายเด้ ได้ได้ เสียดาย
มันเป็นสิ่งนี้ง่วงกินก่อน
เอาเห็นว่าในนะ
การแทงในมันประตูไปถิ่นนะ
หืมสาววะ
ก็แหละไปปลูก
มันมันจะไว้ปลูกได้หลานชาวเจ้าจะไว้ปลูก ใครแล้วสิปลูกนี่อีป้อมนี่ได้เช็ดนี่อีจัดการนี่ อีป้อมนี่ได้สิจัดการนี่นี่
จักลูกไผ่หรือจัก
อ่า อ่า
กี่ชะจังวะ
อ่าจะลูกไผ่นี่ ลูกไผ่นี่ อ่ามันได้แหละ มันได้แล้วมันสิลงได้วันนี้นะ เฮ้ย
มาตรฐานมันหนักไปพึ่งนั่นแหละ
ตั้งได้ที่ว่า
ไอเวียดป่ะไอเวียดไอจีน ไว้ต้มเลยลูกไว้ต้มกินนะพูดพูดพูดหมามันกัดกันนะอยู่ในนะ หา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 มันเห่าอะไรหัน หา หาหา เฮ้ย ฮู บางแน่มันบ่ให้เขาจับนะได้สะว่ามันเก่งคือกัน มันก็ว่ามันเก่งคือกัน มันก็ว่ามันเก่งคือกัน อุ้ย เออจะดึงคอแม่ ปล่อยปล่อยมือนะ ปล่อยมือข้างนี้ ปล่อย หึนเนอะหึนเนอะหึนเนอะหึนดูเห็นได้หึนน่ะ ไปไปนั่งตังเจ้าหัว ให้นั่งตังอีเจ้าเด้อ ให้ตังอีเจ้านะ หืให้ตังอีเจ้านะ ปัญหาพอตู้แหละ พี่พี่พอตู้อยู่พี่
บ่ลูกบ่บ่บ่ เออนั่งนะ
นั่งลง
เออ
เออ ว่าไงลังมาแล้วดอกพวกนี้นะ
เออเนี่ย
<laughs> มันหาเจ้าเนาะ มันหาเจ้า
นี่ก็ทางนี้มันแล่นมามานั่งตั้งมาเห็นโอ้
<laughs> มันมันหาเจ้าแหละฮะว่าพอตู้อยู่พี่ว่ะมันก็เลยมามาเห็นมันก็นั่งตั้ง
เอ้ย เออ
ค่อยๆลงเด้อจะขึ้นไหลเด้อ ค่อยๆลง ให้กดจรวดนี่
เออ
ให้กดจรวดนี่เบิ้งแง่กดมังกร พูดพูดพูด
เออ
เอ้า อืมเล่นได้อยู่ตอนนี้
เออ
อืม อืมเออหา หมูเล่นนะหมูสิกัดของมันเนาะ กัดของมันกับเวทละมื้อนี้
เออหายบนมือแล้วจ้ะ
เออ พูดพูด ไปกัดของเอื้อยกับเวรกรรมแล้วแล้วมื้อนี้นะ โอ้
ไปอยู่ลูกน้ำหลานแล้วลูกหลานไปสบายเลย
โอ้เงาไร เงียบเลย
เดี๋ยวดูกัน
อีวิวอยู่กับมันมันบ่ได้ดื้อคือเจนนี่แล้วมันก็สมอยอยู่
เออก็อยู่สบาย
อืม อันนี้มันยังน้อยอยู่
บ่มักไป
อืม แต่มันยังน้อยมันก็บ่ได้ดื้อไปสิอ่ะ แม่มันสิไปไปสิ อันนี้ปัดที่ทู มันสิเคยอยู่หม่องเก่าจักเทื่อเลยอีวิวมันยังนั่งถ่าแล้วนั่งถ่าอะไร อันนี้มันเคยนั่งถ่าบ่เจ้า
อาสมมติแม่ทำคนเขียนมาไปเที่ยวแล้วมัน ถามไป
บ่ไปเพื่อนบ่ไปเลย
นี่แล้วเขาเลยแล้วทาง
อืม อันนี้บ่ได้เว้านี่เขาแต่เห็นรถ
เขาเปียกลง
อืม เห็นรถมันย่านเฮาเฮาตอนเฮาไปส่งพักนะไม่ย่านเฮาไปเอามันนะ ปวดโพค่ะว่ะ เขาบ่ขี่รถพี่ลูก
เอาแค่ยังนะ
อืม
อ๋อแค่ยังนะ
อืม
แค่ยังนะ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน พูน
หวานหวาน
น่ะยิ้มหวาน
มืดมืดคนเลยนะให้คัก
อืม น่ะยิ้มหวานได้นั่นน่ะ ให้กบเป็ดน่ะงอ อืม ยิ้มหวานนี่แต่แบบชี้ได้เดี๋ยวนี้นะ ยุ่มไว้แล้วก็เฮ็ดโง่ขึ้นเลย ยิ้มหวานเพิ่นเด้
ให้ได้จ้ะให้ได้จ้ะนะ
ให้อีละ
ให้อยู่ให้อยู่
เฮ็ดหน้าฮะ โอ้ย
อย่างหนุ่มด้วย
น่ะนี่เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดตา ให้ดูให้ดูให้ได้ให้นะ โอ้ย
ให้ไม่อ้วนบ่จ้ะ
เบิ่งหน้ามันสิพับได้ล่ะฮะ ให้ไม่อ้วนก็สิพับได้แหละหน้าน่ะ ยิ้มหวานด้วยค่ะยิ้มหวานด้วยค่ะ <laughs> พี่หลอกให้ได้พี่หลอกจ้ะ โอ
อ๋อ้
ยเป็นไรยะ
น่าน่ามือนี่กระทาว่าจิตอ่ะเฮ้ย
มันหนาวมันคือลีเนาะ
ยังเลย
เมียงอะนะลูกข่อยเป็นยัง
เอออ๋อ
สิถูน้ำออก ปฏิถู ว่าลูกสาวค่อย
เอาให้ถูกออกนะลูก
อ๋อ
เออล่างของฉันเออช่วยเอาเนอะ
โอ้ไม่ใบผ้าไปที่ไปเลย
ขอให้ลูกงามลูกล่างออกบัดนี้
อืม
อ๋อ
และป้าป่าคือว่าบอกให้ท่าว่าป้าป่าสิซื้อมาให้หลายๆว่ะ คักแล้วนะล่างออก
ไม่ใบผ้าหมาเขาลูกออกเลยล่างเลยบ่
อืม
เรามาย่างน่ะเดี๋ยวจะได้กับบ่เมื่อมาประตูจ้ะ
โอ้
บ่ได้ตัว จะได้ประตูกับเมื่อถามลูกเราน่ะ
อืม
ถามบังกันดิลากออกมายังอ่ะ
น่ะ หน้าแห้งอ่ะดิ
เฮ้ย
หน้าแห้งไว้อันแตกย้ำหนาววะได้เหรอเนาะ
เอาเจนะ
อีปุ่มมันนี่นะ
เบิ้งสิขี้รูดเบิ้งนี่
อาขี่มึงดูฮะ
ทีทีเด้อปลาล่างพล่าง
แม่ละ ทางล่างนี่แหละ
เรามึงดู
ฮึบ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 
วิว
เรามึงให้แม่ใบขี่ขี่รูดเด้อ
ฮึบฮึบ
มาเลย
ฮึบฮึบ น้ำคืนจะไปอะก้นแตก ตรางลงมา
มา ตูดลงมาตูดลงมา เจนเจนชุกลงมาแล้ว ชุกลงมาเจน
สุกลง
ชุกลงมาเจน
สุกลง เออเออเห็นนาง
อันไม่ได้นะลูก อันไม่เป็นน้ำตั้งลูกล่ะ
พอแล้วลูกร่างร้ายมันสีแห้งนะ
นั่นหนายุ่มนะฮะ
พอแล้วพอแล้วลูก
หน้า หน้าหูดังลอกเฮ็ด เฮ็ดจะหลอดอยู่เลยฮะ
มาเป็นน้ำหรอมะ
ไว้พวกนี้มันสิตรูดงนี่
ล่างทั้งหลายเนี่ย
ลงไหม
เออเออเออ
ไว้มันลง
ปล่อยลงเด้อวิวเลยวิวน้องลงเด็กกูเป็นนะวิว
เป็ด
มันลงทางเมบได้ <laughs> ยันก้นแม่ใบเลย มาเจน
เอาเอาเอา
โอ้ยโอ้ยมันขึ้นแน่
เฮ้ย
มันขึ้นบ่ได้เลยใช่ไหมมันมันต้องลงฮะเด็ฝนมันลงเลย อืม
พอแล้วพอแล้ว
เบิร์ดฮะ เบิร์ดหันกับไปนั่งอยู่ตั้งฮะตั้งเพิ่น
อ่าตั้งงานไม่ได้นะ
เถื่อจะปีกเขาร้อนบุ๋ย เฮ็ดอะไรก็ได้
งามได้บ่ดิงามได้บ่ดิ
อันนี้
อ่าได้แล้วได้แล้วบ่ดิ <laughs> งามแล้วงามแล้ว
ได้แล้วพี่น้องได้แล้วพี่น้อง
อ่า
พี่น้องพี่น้อง
ได้พี่น้อง
บอ
ล่างออก
ไอ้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 โอ้ย
อย่าซับน้องเลยน้องตกเลย คอยซับน้องเด้อ
เอาเอาไหมเจ๊เอาไหม
น้องมาก่อนลูก
แม่เอ้ยบิวเก่งขาวินน่ะ โอ้โอ้ย ให้น้องเล่นนะบัดนี้ ฮะเอาไปมาเอ้ยมันก็ให้จังเลยฮะ ให้น้องตู้ก่อนกว่าลูก โอ้ย <laughs> น่ามันจะกุกมันจะกากกันนี่ ใช่ เหียนเลยระวังแขวรุดลงคอเด้อ เฮ็ดอ่าน ตูดลงมาตูดลงมา อ่านลงแม่มันล่ะ ลงแม่ลงแม่จังนั้นมันกัดหลังเจ้าได้ลงแม่ ห่านลงแม่มันตีเจ้าได้ฮะ ลงมาลูกลงมาให้น้องลงนะ <laughs> กลัวเสียงมันนะ อืม <laughs> ว่า เอาเอาเอา
ลงลงกันลูกหลานจับอะไรข้างหลัง
ให้น้องขี่แน่ลูก
จับอะไรข้างหลังให้น้องตูดก่อน
เอ้ยกับบ่ยอมบ่
น้องก็ไม่ได้ตูดได้ป่ะ
ในเรื่องสาวคู่จะไปงานแต่ง
กินแล้วเล่นผู้เดียวแล้วอยู่ที่
เน่
ทับหัวน้องซะ เออลงมาบัดนี้เจนขึ้นบัดนี้ลูกเจนขึ้นตูดบัดนี้
แม่
อืมขึ้นมาขึ้นมาเจ้า อ่า <laughs> ขึ้น ผมบันไดขึ้นหนวดกองมันขี้เหงื่อดิ <laughs> ไปว่านวดให้ก็ได้ อืมนี่เออ มีดาวทั้งหน้าเอาอันนั้นแล้วเพิ่นน่ะ อืม
อืมไป คู่สูงอะไรผูกแขนว่าอยู่เถ่ายังผูกแขนอยู่บ่
นี่เบาเบา เบาเบาเนี่ย
อืม
เฒ่ากับแต่งงานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตละกะ
ที่จริงบ่ได้เถ่าบ่ได้เถ่านะบ่ได้เมื่อทราบไปตีไงเนี่ย
อืม
นะ ไปเบิ่งคือเถ่าคือนั่นแท้
ก็โตใหญ่ก่อนไว้ดิ
อืม
อย่างเทพบัดนี้ ใบเอ้ยเบิ่งเด้อใบ เหยียบทั้งนั้นน่ะเหยียบมัน
ไปที่
เว้นอย่างไรระวังเอ้ยมันดึงนะ โอ้เราเอารถขี่รถไปใส่ได้
รถไฟ
ตะแนบ ตะแนบตะแนบ
ตอนนี้
<laughs> เนี่ย
คุณนุ้ย
ปิดคักปิดแหน่หนาล่ะ ยามไหนนั่นบ่เคยเห็น
คุณนุ้ย
เห็นผัดยามบุญนี่หนาแล้วขาวกว่าหนาเมียอะไรอีกทาเล็บ
หน้าผู้ชายขาวบ่คือเนาะ
อู้เห็ดคือกระเทยเนาะ
เออมันแบบนึงนะ
คือกระเทยค่ะว่ะเราทานั่นจุขาวแล้วก็ปากกระแดงได้เมียเราผัดธรรมดา
นี่เด้อ
อืมกระปี้กระเป๋าเจนเอ้ยเอาไปช่างนะไปใส่
จ้ะ
อ่า อืม
ไปแล้ว
อืม มันสิเทออกได้ป่ะเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไปแล้ว
ฮะ
โอ้ยยากไม่ยากจ้ะ ไปแล้ว มาแล้ว
เฮ้ย
ไม่อ้วนนะไม่อ้วนนะ
เอาพอเลยดี
ไม่อ้วนนะ
ลูกไปแล้ว
เฮ้ยหื่นว่ะหื่นว่ะอุ้ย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 
เจ๊บอกว่าพี่บ้านเลยเจ๊
ฟังเสียงเจ้าของกับหัวติ
เออ
อืม อืม
ไปแล้ว มาโอ้
เด้อ
บอกไกลหูมือ
อืม
มือมันน่ะ
เนี่ยโทรหาพ่อ
ไปแล้วมาแล้ว
บอกดูบอกพี่
เด้อ
พูดหนาเพิ่นเออเอาจังจังหนาเห็ดสินะนี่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  นะ อันยิ้มหวานยิ้มหวานขึ้นขึ้นชูงละอ้า
เดี๋ยวชกมุม
อืม
ปล่อยลงเลย ปล่อยลง
ยิ้มหวานจะเขาเลื่อนลงแล้วไกล ว้า เก่ง ว้าลุกขึ้นคนเก่งนี่แม่ ว้า ยิ้มหวานให้อ้ายิ้มหวานให้แม่ก่อน โอ้ เพียงโอ้ยเศร้าเลยโอ้ตีมันตีมัน อืมโอ้ อ้าววะดิ
ยื้อไปอีกทางเด้
เอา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 อย่าอย่านอนอย่ามันดังมันดัง อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะอย่ามันดัง อ่ะอ่ะไป เฮ้ย
เออมันลงเลย
เฮ้ยลงลงโอ้ย เสียว ต้องมาขึ้นทั้งกลางเนาะ เฮ้ยเสียวเสียว มันจิตีหัวคนน่ะ ชัดเจนเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เพิ่นได้ยินเสียงกระตุกมันกิ่งแน่ ใช่ละ
ตรงตรง
ขี่รูดพุ่นอีหลานะขี่รูดพุ่น เออลูดลูดพุ่น
จัดได้ก็ดีสิบท่านงานแต่ง
พุ่น อืมเห็นที่สอนน้องไผ่นี่ อืม
จะเจอ จะเจอ
อืม
เจอ
ทางนู้นพันเสียง
เจอ
อู้เนี่ยนะเห็นนะเขาสั่งๆเลย
เจอ
เห็ดหนาไปขึ้น รูดออกนะฮะว้าย เก่งอ๋อลูกพี่เก่งแท้นี่ ลุกขึ้นลุก ลุกอะไรอ๋อ พูดพูด แล่นต่ำ
ปั๊บชิบเออ
อืม บ่ได้เมื่อยบ่ได้เมื่อยจักดิ อ้าเพิ่น
คอยลูกคอยคอยคอย
อืม
คอยลงเด้อ คอยเด้อ
ปั๊บชิบ
จืด ว้า
ปั๊บมาสามสิบเถอะ นั่งปั๊บเจ็ดดิ
อืม
ปั๊บมาสามสิบเถอะ
อืม โอ้ยแล่นไปตายย่ำของขนองฮะ หาไปตีเอ้ยอะนะ ฮะ อ่า
งาน
อ่าไปหาละ
เบิ้ง
อ่ามาแล้วบัดนี้เฮ้ยมาแล้วบัดนี้เฮ้ย
ไม่
มาลูก
อยู่ตี
โอ้โอ้เจ้าไปเฮ็ดหยังเขาเจ้าไปเฮ็ดหยังเขา
ฟังดูฟังเสียงดูว่านะ
เจ้าไปเฮ็ดหยังเขาเจ้าเขาจังให้ บ่เจ้าไปตีหน้าเขาบ่ อ่ะเจ้าไปต่อยหน้าเขาบ่
หัวเจย
<laughs> ไปโอ้ยเจ้าไปต่อยหน้าเขาว่าหัวเราะ โอ้ยแง่โอ้ย เป็น ฮะไอ้วิวว่าอย่าง อ้า เฮ้ยสั่งเลย เดี๋ยวโอนนะลูกเด้อโอนน้ำชนต่ำน้องนะ
เอ้าเอ้า
อืมอืมถอยหลังมายาวๆ อ้าวอ้าวมึงแน่มึงแน่มึงแน่ไอ้วิวสิตกแกเบิ่งไอ้วิวสิปากแตกกับ
เอ้า
มึงแน่
เอ้า
อ่ะไอ้วิวมึงแน่นั่งลงนั่งลงนั่งลงลูก นั่งลง ตกเอาบอกให้ไอ้วิวพูดเอาถอยหลังก็เป็นนะนี่ โอ้คานถอยหลังก็เป็นนะนี่ <laughs> เอ้ไอ้วิวเจ็บแล้วมึงแน่ โอ้บ่เจ็บอันนี้จังคือคานถอยหลังบัดนี้เอ้านอนบัดนี้
โอ้กึ่งดึงอยู่บ่านี่
ปฏิตู้มึงน่ะไว้ลูกเธอนะ
เอาหน้าบ้า
ออกกำลังกายย่อขาย่อขาขึ้นเอ้ย เอ้ยนี่จึกนี่เก่ง โอ้มีไฟเก่งชำนังเจนนี่ ไปเด้อหมากัดเด้อ ฮะ
ตามแข้งนะฮะตามแข้งนะฮะ
อืม ฮะโอ้ส่งมานี่จากอันเป็นแพร่ยีนตอนนี้เป็นแพร่สนิมขึ้นแล้วตอนนี้ <laughs> ไว้ตอนนี้ฟอกสนิมแล้วตอนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเด้ออย่าเด้อ ฟอกสนิมแล้วส่งเดี๋ยวนี้วะ สีสนิมแล้ว
ส่งเดียวไม่ต้องมีหลายสีเด้
อ่า ตอนแรกก็เป็นยีนธรรมดาแบบนี้ฟอกฟอกสนิมวะ พูน
อ่ะมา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 
พูน หยังลูก
บ้าบัม
อ้าว
นั่นแม่น้องติดตามให้น้องนะ
เก่งกับเขาก้นเขาดากนี่ อย่าชุกน้องนะลูกเด้อ อ้าวมันจะย่านพอมันนะครับนะมันก็จับเองมันเลยมันบ่ได้ เออ อย่าชุกน้องนะลูกเด้อ เออ โอ้ฝืนฝืนได้หะเนาะโอ้ย อ่าโอเคสบายลงเลยคลิปนี้เขาก็จะพอตัวไปแล้วนะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะทองคือเก่าเด้อนะเอาไปละสบายดี
เดี๋ยวเด้อมันขึ้นไปมันลงมานะ เตี้ย
สบายดีสบายด
น้องขึ้นไปมันลงมาแล้วนะลูกแม่
ี เลย
ดูแม่ดูแม่มันชักตาลูก
โหด เอาเอาเอา โหดโหดโหด
ลองเด้อมันมันโจะจะดีนะมันตราดแล้วนะวิว
เอา
เอาไหมลูก
เอาไหมลูกเอาไหมน้องถือเจ็บนะฮะ
ลองเด้อ
อ่าน